กำลังมองหาแอปมือถือเจ๋งๆ ใช่หรือไม่ ผมขอแนะนำ Nok Lucky แอปมีทั้งระบบ Android และ iOS แต่ต่างกันบางฟังก์ชันนิดนึงนะ มี Wallpaper ล้านกว่ารูป และมีประเภทต่างๆ มากมาย รวมทั้ง anime เกม และสัตว์เป็นต้น มีอัปเดตทุกๆวันเลย ผู้ใช้สมาร์ทโฟน Android สามารถตั้งค่าวิดีโอจาก TikTok IG ภาพเคลื่อนไหวภายในแอปได้ สามารถเอาภาพมาเป็นหน้าจอเรียกเข้าหรือหน้าจอหลักแบบมีเสียงและไม่มีเสียงได้ด้วย ผู้ใช้สมาร์ทโฟน Android สามารถทำ Wallpaper 4 มิติ และโพสต์ผลงานลงในชุมชนได้ โหลด Nok Lucky ได้ใน App Store และ Play Store วันนี้ไปโหลดกันด้วยนะ ของดีบนมือถือมันต้องมีของดี ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปโหลดได้แล้ววันนี้ Nok Lucky ก่อนดูหรือหลังดูเสร็จอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย ถ้าคุณเป็นคนที่กดแล้ว ขอให้คุณนั้นเป็นผู้ใช้สแตน
やれやれだぜ。
โอ้โหนี่แกกล้าเดินมาหาฉันขนาดนี้เลยงั้นเหรอ เฮ้ยเอา
โอ้ยเฮ้ย
สวัสดีนะโซเจอร์
โอ้จีหมดจีหมดจีหมด
โซเจอร์ยังกลับมายืดแขนยืดขาอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้เฮฟวี่กับโซเจอร์กลับมาเกม gmod อีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้ว
รู้ไหมเฮฟวี่ว่าทำไมเรากลับมา
ทำไมเรากลับมา
มันมีสัมภเวสีตัวใหม่ออกอาละวาดไงเราเลยกลับมาปราบมันในเกม gmod อีกครั้งหนึ่งอ่ะ
ว่ายังไงนะ
ใช่เฮฟวี่มันคือสัมภเวสีที่เราต้องไปปราบมันเฮฟวี่ลูกค้าอยู่นู่น
เฮ้อลูกค้า
<laughs>
ไม่เจอหน้ากันนาน
ใช่ลูกค้านายต้องสื่อสารกับลูกค้าเสร็จแล้วลูกค้าต้องการความช่วยเหลืออะไร
ถ้าฉันพูดเสียงดังไปเธอหูเธอจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเฮฟวี่นายกรอกหูเธอเลยรับรองว่าเธอจะได้ยินทุกอย่างที่นายพูด
โอเคได้เรื่องแล้ว
เหมือนลูกค้าเป็นเอ๋อเลยนะเธอดูนิ่งๆเฮฟวี่ลูกค้าบอกว่าเฮฟวี่
ลูกค้าบอกว่ามันมีไอตัวประหลาดนะอยู่แถวๆนี้
ตัวอะไรเฮฟวี่มันคือตัวอะไร
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เธอบอกว่ามันค่อนข้างจะตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้เฮฟวี่ฉันเจอแล้วสัมภเวสีตัวใหม่
รากไม้มีชีวิต
มันตัวอะไรโอ้ยต้องออกไปหาสักหน่อยแล้วลูกค้ามากับเราที
ทำไมเราถึงไม่ทิ้งลูกค้าไว้ในตึกล่ะ
เราจะลูกค้าไปคุยด้วย นี่ <laughs> กิจชัดโอ้โห โอ้ยใช้กำแพงปราสาทใน Lord of the Ring หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยสื่อสารกับมันทีตัวอะไรกันเนี่ยนี่มันตัวใหม่แล้วเนี่ยโอ้โหมันนี่ไม่ได้กลับมาเล่นนานนี่มันออกมาอาละวาดขนาดนี้เลยเนี่ย
แม้กระทั่งรากไม้ก็สามารถเป็นสัมภเวสีได้นะ
<laughs>
โอบะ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  มันบอกว่ามันน่ะด้วยการที่แบบเราไม่ได้อยู่นานนะมันก็เลยคิดว่าการที่จะยึดครองโลกมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลย
โอ้งั้นเราคิดผิดแล้วเราสัมผัสได้ถึงความชั่วร้ายของแกที่จะมาบนโลกในฉันมาก่อนแกและฉันจะมาปราบแก มาแล้วเฮ้ยลูกค้าอะจูบโอ้
ไม่นะลูกเธอ
มันเร็วกว่าเรา
ใช่ตัวมันใหญ่ไง
ไม่ลูกค้ายังไม่ตาย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ลูกค้ายังไม่ตายเว้ยฉันช่วยลูกค้าก่อนอย่า ไม่โอ้ยจะเปิดกระแทกลูกค้าฉันขอโทษ ฉันขอโทษฉันขอโทษเฮ้ย ฉันขอโทษลูกค้ายังไม่ตาย ลูกค้ายังโอเคอยู่เฮ้ย
ลูกค้ากลายเป็นก้อนไปแล้ว
CPR เธอแล้วเฮ้ยเธอยังไม่ตาย
แล้วหัวใจเธออยู่ไหน
อ้าวลูกค้าหายไปไหนแล้วเฮ้ย
ลอยหายไปแล้ว
น้อยเนี่ย มันเป็นความผิดของแกเจ้าสัมภเวสีแกบังอาจฆ่าลูกค้า
รู้ไหมว่าการโยกโอ้โหนักปราบสัมภเวสีของพวกเรามันจะเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ไม่ได้ปรับนานลืมงง
อุ้ยอะไรแดงๆ
มันคือ skill ใครจะช่วยเราได้เนี่ยโอ้โอ้เฮฟวี่สามบุรุษกามโตด
อุ้ย ก็เอาอะไรมาด้วย
โอ้เฮฟวี่ไปรอบนี้เขามาเร็วจังเลย
สงสัยมีบางอย่างบางอย่างอยากมาอวดแล้วมั้ง
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮฟวี่สามบุรุษกามตูดมีบางอย่างให้เรา
คืออะไรอ่ะ
นี่มันลูกศรอะไรเนี่ย
อุ้ยเป็นดินเป็นดิน
เฮฟวี่นี่คือของที่สามบุรุษกำตูดจะมอบให้กับเราเขาบอกว่าเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่พวกเขาค้นพบมันและอยากให้เราเป็นผู้ทดลอง
อ่ะโหอ่ะ
เฮ้ยเฮฟวี่
เฮ้ย
ฮะนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮฟวี่มันคือบาง เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวฉันเห็น Stand ได้ไหมว่า
เฮ้ยอย่างงั้นก็แสดงว่า
ฉันก็เป็นผู้ใช้ Stand งั้นล่ะ โอ้นี่เก่ง ชีเด็ก
เอ้ยอ่
ใช้พลังของโจทาโร่
เอ้ยอ่
อุ้ยเฮ้ยมันกรีดร้องให้พี่มันรวบรู้ถึงพลังของเรา เฮ้ยเพชรติหนุ่มสวารุโต Stop time เราเป็น stop time เหมือนกันเราสามารถเคลื่อนไหวได้
เอ้ย ไอ้ไม่จัง ไงบ้าง
โอ้พลังหมดละ
เอ้
เฮ้ยพี่นี่มาพลังของโจโจ้นี่หนา
ย
Star Platinum Stand
เรา เกิดอะไรขึ้นโซเจอร์
เฮวีบินเข้าไปในร่างกายมันแล้วทำลายจากด้านใน
โอ้ยเจอจะไม่ไหวแล้ว
ハーミットパープルオーバードライブ。
นี่เนี่ย เอาโซ่ไปเอาโซ่ไป ลากไม้ลากไม้นี่แน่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  อ๋อเฮฟวี่อ๋อ มันควบคุมฉันเฮฟวี่มันมีพลังในการควบคุมฉันอยากเข้ามาใกล้ฉันเฮฟวี่โอ้
プラチナ。
ถึงเวลาตายแกแล้วเจ้าเฮฟวี่
やれやれだぜ。
โอ้โหนี่แกกล้าเดินมาหาฉันขนาดนี้เลยงั้นเหรอ เฮ้ย
โอ้
โอ้
แกมันอ่อนแอเจ้าดิโอ เฮฟวี่ปลดปล่อยฉัน
ได้
ถึงเวลาตายแกแล้ว Star Finger สตาร์เพมสาวาร์โต วาร์โตเฮ้ย โอ้ เฮฟวี่ช่วยฉันด้วยอ่ะ
นี่
เฮ้ยเฮฟวี่ขอบคุณมากเลยมันหลุดการควบคุมฉันแล้ว
โอ้ยไม่มันต้องการใช้งานพวกเราให้เป็นประโยชน์
โอ้เฮฟวี่ฉันหลังจากที่ฉันโดนลูกดอกแล้วฉันมี Stand มากมายและนี่ก็คือสมุดรู้อนาคตฉันจะอ่านอนาคตของแกไอ้เจ้าสัมภเวสี
อะไรเหรอ
มันบอกอนาคตมันบอกว่าใน map เนี่ย owenkingdom จะจัดการเฮฟวี่ทำการแทงเฮฟวี่แล้วก็ขโมยเงินเฮฟวี่
ว่าไงนะ
มันจะจริงได้ยังไงเนี่ย
นั่นสิโอ้ไหนไม่ทำอย่างนั้นหรอก
เฮ้ยสาวเฮ้ยอยากเปย์สาวยังเลยไม่มีเงินเอาเงินมาดิ
เอ้ยไม่
เอาไปครับเอาไปครับมาเป็นแฟนผมครับ
ทำลายอนาคตจะถูกเป่งเลย
มันมีเงินออกมาจริงๆ
มันจะมีน้องที่ตามมาอยู่
เอเมโลสเปซ
ハイエロファントグリーン。
โอ้ยคอมพลี โอ้โห เฮฟวี่ดูเฮฟวี่
อ่ะ
Stand ตัวนี้เกิดจากการฟิวชั่นกับมันเฮฟวี่นี่คือ Stand ที่ฉัน
อุ้ยนี่เลย
มันกลายมาเป็น Stand ตัวนี้ หนีหอยโหน
โอ้โหเยี่ยม
エメラルド
เอเมโลตุ
ブラッシュ
สปรัชดูกระสุนดาวตก
エメラルド
โอ้โห
สปรัชโอ้ สามบุรุษกำตัวสายให้มานะเอ้ยเดี๋ยว
หนอนเหรอ
มันปล่อยหนอนออกมา มันเป็นหนอนเขียวชีเวตโจไดด้วยนะมันเป็นร่างไม้ใช่ปะ
ใช่
มี Stand ตัวหนึ่งสามารถจัดการมันได้เว้ย
マジシャンズレッド。マジシャンズレッド。
Magical Land
เออ
เผา โหจงมอดไหม้ไปซะเฮ้ยไอ้นี่มัน Stand หมาข้างบ้านของเพื่อนฉันที่เลี้ยงไว้นี่วะ
อ้าวงั้นเหรอแล้วนายเอามาได้ไง
พอดีฉันหิวฉันเลยไปแย่งอาหารหมากินแล้วฉันก็ได้ Stand นี่มา
เจอมีอะไรมาโผล่ตรงหน้ายังไงไม่รู้อ่ะ
โอ้เป็น Stand ที่โง่เขลาเหลือเกินนี่อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย อะไร ไม่รู้ว่าแต่โดนกินแล้ว <laughs> นี่มันแมลงนี่หว่า นี่แมลง
シルバーチャリオット。
ชีบไทยคือ
ほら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 、こっちだぜ。
มานี่ โอ้พลังอะไรขีดจำกัดนี่อะไรกัน
本来のスピードをお見せしよう。
โอ้ย
เออหาย แต่เรื่องของเราเรื่องของพวกมันแล้วนะ
เราต้องร่วมมือกันให้พี่พลังของ Stand ผู้ใช้เวลาให้พี่ stop time ได้เหมือนกันเรามาขู่มันก่อนให้พี่โดยการเก๊กท่า1 2 3
やれやれ。
ไปให้พี่ ดือดือดือ
砂漠の
จาเพชรนำ
ザワールド。
โอ้เรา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 
ทำลายมันจากภายใน
สตาร์ฟิงเกอร์
ザワールド。
ไอเด็ก
โอ้
เออนี่คือการใช้สแตน ฉันผอมลงมาเยอะเลย
ใช้อย่างคุ้มค่าใช้ ผู้ใช้ไทย ใช้ ดูผู้ใช้สแตนดิ
มืดมืดเลย
ใช้เกินขีดจำกัดของสแตนเฮ้ย เราสามารถปราบมันได้แล้วโอ้
โอ้โหช่างลากลำบากซะเหลือเกิน
ต้องไปขอบคุณสามลูกกล้ามตัวก่อนอ่ะมาให้ลูกศรนรกเราก็หายไปแล้ว
ไม่เอาคืนด้วยใช่ไหมนั่น
スタープラチナ
เราได้อาวุธใหม่แล้วเฮ้ย
ザワールド。
ใช่แล้ว
เราได้ Stand มาให้เว้ยนักปราบสัมภเวสีที่มี Stand นี่ก็ให้เว้ยโอ้โหในมองไกลๆเรายังเห็น เราสัมภเวสีอีกนับล้านที่ยัง ก่อความวุ่นวายและทำสิ่งชั่วร้ายในโลกของเราเว้ยดูตรงนั้นสิได้เวลาของพวกเราแล้วสินะ
ในเวลาที่พวกเราต้องเจอกระโดด
อย่า เล่อย่าเล่อย่าเล่เอาล่ะคนดูเป็นยังไงบ้างก็จบไปแล้วสำหรับการปราบสัมภเวสีไอ้เจ้ารากไม้สีเขียวโง่ๆนั่นนะจ๊ะ เอาล่ะคนดูก่อนไปโซเจอร์ก็มีคำถามมาถามเพื่อนๆเหมือนเดิมมาจ้าคำถามก็คือเพื่อนๆจะมีวิธีจัดการไอ้เจ้ารากไม้บ้านนี่ยังไงนะจ๊ะอย่าลืมตอบกันมาเยอะๆนะจะประกาศในคลิปถัดไปนะจ๊ะใครชอบก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฮฟวี่กับโซเจอร์ในการปราบสัมภเวสีต่อไปด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะจะได้รู้ว่าคลิปต่อไปจะมาปราบผีสัมภเวสีอะไรต่อมีกลุ่ม Discord มีแฟนเพจ Facebook สามารถเข้ามาคุยมาเล่นมาติดต่องานติดตามข่าวสารการปราบสัมภเวสีเราได้นะหรือเข้ามาหาเพื่อนเล่นเกมก็ได้นะมีเพื่อนน้องๆอยู่เต็มเลยเข้ามากันได้นะอยู่ใต้คลิปลิงก์อยู่ใต้คลิปเข้ามากันเยอะๆนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้โซเจอร์กับเฮฟวี่ต้องขอตัวลาไปและลากับอาวุธใหม่แล้วก็ทำการฝึกซ้อมการใช้งานมันอย่างเปอร์เซ็นต์เต็มประสิทธิภาพนะสำหรับคลิปนี้ไปละจ้าบ๊ายบาย โซเพชนมซาวารุโต